Always knew you were standing there by my side. And now you come through, baby, for the last ride.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
คลิปนี้จะมารีวิว Brown นักมายากลสุดอัศจรรย์กันนะครับ เกียร์ประมาณนี้เลย ครับ กิวหนึ่งครับทะลุมาตะสี่พัน damage สี่พันสี่สิบเท่านั่นแหละ ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลัง กว้างสี่ร้อยห้าสิบจุดนะครับ skill สอง skill buff กว้างสี่ร้อยจุดนะครับ อ่า อะไรเขาเรียกว่าอะไร skill hyper อะไรสักอย่าง <laughs> ขัดขวางกองสร้างกองทัพศัตรูนะ ไปดูกันเลย อ่าด้านนี้ด้าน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 นี้อันนี้ โอเค ออกมา buff เลยนะ buff หน้าป้อมนะครับ นี่คือ skill หนึ่ง ลืมลืมบอกนะครับ skill หนึ่ง cooldown สามวิเลยนะ skill สอง cooldown เก้าวินะครับ อ่า ยืนอยู่นะ เลือด max นี่เลือด เวลร้อยสี่สิบนี่หกล้านเลยนะ เวล max นี่ สิบสองล้าน เยอะมาก ยืนจุดเก้าสิบนะเป็นสายพลังเลย อ่ะแค่นี้ก่อน อ่ะผม จะไปสู้ เอาไปสู้กับ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมไปสู้กับ อ่า เอเลน เอเลน นี่ เอเลน ดูกับเอเลนนะ ไปดูกันครับ ทีนี้สิ อ่า มันออกก่อน ทดสอบกับเอเลนนะครับ ผมกด auto เลยแล้วกัน buff นะจุด buff นะป้อมนะ โอ้โหตรงข้ามอย่างง่ายเลย ยังไม่โดนเลยนะ เอาผมยิง ผมคัดก่อนดีกว่า เกียร์ต่างกันมากนะครับ ไปผมกดผิดดิ นี่คือยิงทะลุอมตะแต่ไม่กระเด็นเลยนะ นี่กระเด็นอยู่กระเด็นอยู่ นะ เอเลนเกียร์โหดนะครับ เกียร์ดาวหนึ่งเลยนะ มาดูครับ จะสู้ได้ไหม เออมาดูกันครับ จะสู้ได้ไหม เอเลนเกียร์แบบเกียร์โหดมาก อือหือ ตัวนี้บาวถ้าออกมาเยอะคือหนืดนะ ฝั่งนู้นปล่อยตัวยากนะครับ หนืดแบบหนืดเลยอ่ะ ถ้ายื้อเนี่ย เอเลน เอเลนน่าจะแพ้นะ ถ้ายื้อเอเลนน่าจะแพ้นะ เอเลนยังไม่ตายเลยป่ะ เท่าที่เห็นคือเอเลนยังไม่ตาย ผมกดขีปนาวุธช่วยแล้วกัน ลองกดช่วย ลองกดช่วย อ่า เอเลนครับ ออกช้า เริ่มออกช้านะ แล้วก็ออกเร็วอยู่นี่ ไม่รู้เสียงพัดลมเข้าหรือเปล่า <coughs> ขอโทษด้วยครับ ที่มีเสียงรบกวนนะครับ ที่ที่คลิปไม่อำนวยเท่าไหร่ <coughs> กระเด็นอยู่นะ เหมือนยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย ยังไงครับ ยังไง ยังไม่เห็นตายเลยนะ ไม่มี มันยังไม่มีใครตายหรือผมยังไม่เห็นไม่รู้ อุ้ยเนี่ยตายแล้ว อุ้ยเอเลนชนะว่ะ หรือหรือเกียร์ไม่เท่ากันไม่รู้นะ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้าผมมามารีวิวใหม่แล้วกัน อ่า เจอไอดีต่อไปคือไอดีไหนเอ่ย ไอดีเอ่ย อ่า ไอดี นั่นนึง เนี่ย นี่อยู่นี่ มันอยู่นี่ยังไงวะ เฮ้ย อยู่ลึกเกิน เป็น อ่า ซากุระนะครับ ผมผมมีแม็กแค่เนี้ย มันมีแม็กอยู่แค่นี้ไหนเมื่อกี้มันสี่สิบ อยู่ไหนอ้าวหลังนี้แล้วเหรอไม่จบไปหลังอ่ะ เจอซากุระแม็กซ์นะฮะ อ่าซากุระ skill เหมือนคล้ายๆกันเลยนะ แต่ซากุระมีทะลุเอ่อมีอมตะใช่ไหม อุ้ย ปั๊บ มีกระเด็นนะฟันกระเด็นเหมือนกันเลย ค่าที่บวกตีไม่เท่านะครับ ขี่ไม่รู้ช่วยกันนะฮะ นะกดคูณหนึ่งแค่พอแล้ว มันจะแบบไม่สู้เลยนะ ยังไงเนี่ย ตีโดนอยู่ครับ เกียร์ผมอาจจะง่อยมากผม ผมไปใส่เกียร์มาใหม่แล้วกันเดี๋ยวค่อยมารีวิวใหม่ น่ะตายเลยตายแบบตายเป็นบือเลย กิวมันออกช้าๆนะฮะ ที่ช้าเลยอ่ะ กิวแบบออกช้ามาก มันจะเสียเปรียบที่กิวออกช้านะ อ่า skill ออกช้าจริงนะ เรื่องน่าจะเรื่องเกียร์ด้วยแหละ แต่เดี๋ยวนี้มีลด cooldown Ranger สามสิบเปอร์เลยนะ หรือเปล่าไม่ น่าจะแพ้นะ อือหืออือหือ เอาแค่นี้น่าจะแพ้นะ เดี๋ยวผมไปปรับเกียร์มาใหม่แล้วกัน นะ แล้วตัวนี้ผมจะรีวิวใหม่ด้วยนะนี่เกียร์เป็นอย่างนี้นะ เกียร์เป็นอย่างนี้เกียร์แบบง่อยแบบง่อยๆเลย นะง่อยๆเลย ผมจะถอดเกียร์ตัวนี้มาใส่นะ นะสำหรับนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับสวัสดีครับ